เฮ้ยเต็มเลยเป็นร้อยเลยนะฟอน ฟอนอ้าว
เอาพี่โดดเลยแล้วพี่ไปโดดกลางวงเขาไงพี่เอาสวยแล้ว
ตกใจชิบหายเต็มเลย
พี่โดดกลางวงเขาเลยอะพี่
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
พี่สาวโดดกลางวงเลยอะมาผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว ดาเดี๋ยวพี่มานะ
ไม่เป็นไรครับลุงยุทธไหวอยู่ครับไหวอยู่
ไหวเหรอ
ไหวครับไหว เดี๋ยวปืนลุงยุทธใช้ไหว ระวังนะพี่สาวอ้านั่นไงบุกมาชนเลย
อีเวรแล้ว
เออ
โอ้โหลุงยุทธ
อีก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 เยอะครับอีกเยอะอยู่ ข้างหลังหินยังมีคนหนึ่งครับ
เอา
เออ พี่สาวเอาเลยพี่สาว
ดาเจ็บแล้ว วิ่งใส่เกาะอะไรร้อยแปดหรอ
ระแบบนี้ดิจิตอลเหรอระแบบดิจิตอลเหรอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห